วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง คุณค่านาฏศิลป์และการละคร ใครมีหนังสือ เปิดไปหน้า เก้าสิบสี่ คนที่มีหนังสือ อ่ะใครไม่มีหามีไหมที่บ้านมีไหมเอาเอาขึ้นมา เปิดไปหน้า เก้าสิบสี่ นะครับ อ่ะ หน้า เก้าสิบสี่ บทที่หนึ่งที่มาและบุคคลสำคัญของนาฏศิลป์และการละครไทยนะครับ ดูในภาพก่อน ภาพหน้า เก้าสิบสี่ มีคำถามถามว่าบุคคลในภาพเนี้ยมีความสำคัญกับ นาฏศิลป์และการละครอย่างไร บุคคลในภาพครับ อ่าทีนี้ต้องเราต้องทำความเข้าใจว่าบุคคลในภาพนี้คือใคร บุคคลในภาพก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมนริศรานุวัติวงศ์ นะครับ ผู้ ทรงเป็นผู้ริเริ่ม การแสดง ละครดึกดำบรรพ์ และก็ได้รับการยกย่องจากองค์องค์การยูเนสโกเป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมนรา พระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยนะครับพระองค์จะมีความ ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์อยู่พอสมควรนะครับ มีเยอะเลยแหละไม่ใช่พอสมควรมีเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นเสาหลักก็ได้ของประเทศไทยในช่วงนั้นนะครับ อ่าทีนี้ดู ความรู้พื้นฐานด้านนาฏศิลป์และการละคร เขาจะแยกนะครับนาฏศิลป์หมายถึงอะไร ละครหมายถึงอะไร นาฏศิลป์ก็คือศิลปะการร่ายรำฟ้อนรำต่างๆนะครับ ที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นนะ ละครก็เป็นการแสดงรำ ที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับมีการดำเนินเรื่องตามลำดับ เวลามีตัวเอก มีบทบาทพูดง่ายๆมีบทบาทของตัวละคร ของผู้แสดงไม่ใช่ตัวละคร มีบทบาทของผู้แสดงว่าผู้แสดงรับบทเป็นตัวนี้เป็นตัวละครนี้ตัวละครนี้นะครับ นี้ที่มาของนาฏศิลป์และการละครก็เอาอันแรกก่อนที่มาของนาฏศิลป์เกิดจากอะไร นาฏศิลป์เนี่ย มันเกิดจากอะไร ถึงจะมาเป็นนาฏศิลป์ได้นะครับก็จะมี ปัจจัยอยู่ทั้งหมดสี่ปัจจัย อันนี้เป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่เกิดขึ้นได้นาฏศิลป์ก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ สมัยดึกดำบรรพ์นั่นแหละนะ จริงๆแล้วนะ เพราะมันเริ่มจากอันแรกเลยเริ่มจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ คำว่าอยู่เหนือธรรมชาติในสมัยยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยก็คือ อาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ในขณะนั้นน่ะไม่สามารถกระทำได้ เช่น ฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าผ่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมีความเชื่อว่าอ่าน่าจะมีคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับอืม ก็ทำให้เกิด สิ่งเคารพ ตัวแทนธรรมชาตินั่นแหละนะครับอืมสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้นะ ก็มีการ ทำท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นการถวายเป็นการบูชาเป็นการบวงสรวงเป็นการ บูชายัญอะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่งวัฒนธรรมตัวนี้มันมีอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่มีแค่ที่ไทยนะครับมีทั่วโลกเลย วัฒนธรรมบูชาเทพเจ้าเนี่ยครับ ก่อนที่จะมีเกิดศาสนานะครับ เขาก็จะบูชาเทพเจ้าก่อนนะครับ ต่างประเทศก็จะมีเทพเจ้าเหมือนกัน เช่น เทพเจ้าของชาวกรีก โรมันอะไรพวกนี้เทพเจ้าของชาวฮินดู อินเดียอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเยอะ อย่างพระพิฆเนศนี่ก็เป็นเทพเจ้าของชาวศาสนาฮินดู เป็นความเชื่อ นะครับ ต่อไปการละเล่นของชาวบ้านในท้องถิ่น อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วนะครับเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น คิดค้นขึ้นมา สร้างสรรค์ขึ้นมาจากวิถีชีวิตจริงๆที่เกิดขึ้นจริงๆ ในท้องถิ่นของตนเองอย่างนี้นะครับ การเลียนแบบธรรมชาติ เลียนแบบธรรมชาติก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ ในขั้นในปัจจัยแรก ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าลมพัด คลื่นทะเล อ่า อย่างเงี้ยน้ำตกน้ำไหล ท่าทางของ สิงสาราสัตว์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับที่เกิดอยู่ในธรรมชาติทุกอย่าง แม้กระทั่งแสดงเป็นก้อนหินก็ยังมีอ่าแสดงเป็นต้นไม้ อืมแสดงเป็นก้อนหินเงี้ยนะครับ อ่า อ่า ทีนี้ท่ารำที่เกิดจากอิทธิพลของธรรมชาติ ก็จะมีมากมากมายหลากหลาย ตามรูปแบบของสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอย่างที่บอกเมื่อกี้ฝนตกเป็นยังไงฝนตกท่ารำเป็นยังไง ไฟไหม้ อืมมันก็มีวิธีก็มีวิธีคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับสิ่งเหล่านี้ก็ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยมนุษย์ จำไว้นะครับงานศิลปะทุกชิ้น ต้องถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยมนุษย์เท่านั้นนะครับ ต่อไปการรับอารยธรรมของชาวต่างชาติ อ่าเช่นอินเดีย กรีกโรมัน ยุโรปอเมริกาเอเชีย นะครับ ต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ นะครับ โดยมากแล้วไทยนี่แหละก็รับเอาของอินเดียนี่แหละมาเป็นหลักๆเนาะ อ่ะต่อไป ที่มาของการละคร ที่มาของการละครก็ การละครเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นยุคเลย ให้เราได้ชัดเจนให้เราได้รู้รู้ได้ชัดเจน นะครับ ละครก็มีที่มาพร้อมกันกับการแสดงนาฏศิลป์นี่แหละนะครับ ซึ่ง ในประวัติศาสตร์ของของไทยเรา ก่อนที่จะมาเป็นประเทศไทยเนี่ยนะครับ การแสดงละครก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนยุคสุโขทัย นะครับ ก่อนยุคสุโขทัยมีหลักฐานบันทึกไว้ได้ว่า ได้มีการแสดงละคร กันมาตั้งแต่ก่อนตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีของอาณาจักรแถบนี้ นะครับ ละครที่นิยมเล่นในยุคนี้ มีชื่อว่า มโนรา เรื่องมโนราแสดงเรื่องมโนรา มโนรามีเรื่องราวยังไง อันนี้เรา ในหนังสือวิชาภาษาไทยน่าจะมีหรือไม่ก็ ลองไปหาดูใน YouTube ก็ได้ อืมเรื่องราวของมโนรา นะครับ ทีนี้ต่อมา ในสมัยสร้างอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีแล้วเนี่ย ก็มีการแสดงละคร ในรูปแบบต่างๆเช่นละครแก้บน นะ อย่างที่เรา เมื่อกี้ที่มาก็คือนาฏศิลป์ก็คือ ที่มาจากสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติถูกไหมครับสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอะไร นะ มีการแก้บน แสดงละครเรื่องมโนรา ยังก็ยังฮิตเรื่องมโนราอยู่เออ ก็ยังนิยมเล่นละครเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆนะครับ จนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา อ่าอาณาจักรสุโขทัยล่มสลาย อาณาจักรอยุธยา ถูกก่อตั้งขึ้นมา อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาถูกก่อตั้งขึ้นมา อ่ะทีนี้ในยุคของกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเริ่มมาเลยก็มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงบางส่วนบางอย่างแล้วก็มีการคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ในสมัยนี้ละครรำจะเกิดขึ้นทั้งหมดสามชนิดละครรำก็จะมี ละครชาตรีละครนอกละครในนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าละคร ในเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในระหว่างรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาและรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระเพทราชาสมเด็จพระเพทราชานี่ก็น่าจะอยู่ใน ยุคไอ้ละครช่องสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ บุพเพสันนิวาสใช่ไหม ตอนนั้นที่เป็นกษัตริย์ พระเพทพระเพทราชาอันนี้ครูโตไม่แน่ใจนะ เออ ทีนี้มาดูละครรำที่เกิดขึ้นทั้งสามชนิดเนี้ยว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร อ่าจุดมุ่งหมายจุดประสงค์จริงๆคืออะไร ละครชาตรีนะครับอันแรกละครชาตรีก็คือละครที่เล่นกันในระดับชาวบ้านทั่วๆไปนะ แต่เดิมอ่ะก็เรียกว่าละครโนรา ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมาจาก ละครในยุค ก่อนสุโขทัยและยุคสุโขทัยก็คือการแสดงละครรำมโนรานั่นเองนะครับ ซึ่งการแสดงเนี้ย นะครับ การแสดงละครชาตรีเนี่ยนะครับเขาใช้ผู้ชายแสดงล้วนๆไม่มีผู้หญิงนะครับ ใช้ผู้ชายแสดงล้วน เล่นเป็นตัวละครสามตัวก็มีตัวพระตัวนางแล้วก็จำอวด นะครับ มีสามตัวละครในเรื่องนะครับก็จะมีท่าไร่รำ ละครชาตรีเราก็หาดูได้ใน YouTube ง่ายๆนะเราไม่ต้องลงทุนไปดูที่ภาคใต้ นะ ลงทุนอินเทอร์เน็ตนิดนึงแล้วก็เปิดดูใน YouTube ได้เลยพิมพ์เข้าไปเลยละครชาตรี นะมีประวัติมีอะไรให้เราดูเรียบร้อยหมดนะครับ ทีนี้ละครนอกละครนอกก็เป็นวิวัฒนาการ มาจากละครชาตรีอีกต่อทอดหนึ่ง นะครับแต่เดิมใช้ผู้ชายเล่น อันนี้ก็เป็นประชาชนเล่นทั่วไป นอกเขตพระราชฐาน ไม่ได้เล่นอยู่ในวังนะครับ ก็ใช้บุคคลเล่นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน ต่อมาในช่วง อยุธยาตอนปลาย ก็มีการเพิ่ม ตัวละคร ให้มากขึ้น เพื่อความสนุกสนานของผู้ชม อาจจะเพิ่มตัวละครแบบเช่นมีพระเอกมีนางเอกแล้วก็มีเพื่อนพระเอกมีเพื่อนนางเอก อ่ามาสร้างสีสันในบทบาทต่างๆนะครับ อ่าทีนี้ ละครชาตรีกับละครนอก นิยมละเล่น อยู่กับชุมชนชาวบ้านทั่วไป นะครับอันนี้เป็นละครของชาวบ้านนะต่อไปละครในละครในเป็นละครที่ มีแสดงเฉพาะในเขตพระราชฐานเท่านั้นหมายถึงว่าผู้แสดงละครในเนี่ยจะต้องแสดงได้ภายในพระราชวังเท่านั้นห้ามนำมาแสดงข้างนอกนอกเขตพระราชวังนอกเขตพระราชฐานห้าม เพราะอะไรเพราะ ละครในใช้ผู้หญิงแสดงทั้งหมด อ่าผู้หญิงผู้ที่มาฝึกแสดงตรงเนี้ย ก็ได้แก่กลุ่มนางสนมกำนันนางกำนันต่างๆแล้วก็อาจจะมีลูก ลูกหลานของ เอ่อ คนที่รับราชการพวกเจ้าขุนมูลนายที่มีฐานะต่างๆเอาไปฝึกอยู่ในวัง อ่าแล้วก็ทำการแสดงอยู่ในวังไม่ไม่ออกมาแสดงข้างนอก อย่างเงี้ยครับ การแสดงเนี่ยก็จะเน้นที่การร่ายรำ ท่าทางของการร่ายรำที่งดงาม สวยงามประณีต อ่าเพราะว่าแน่นอนถูกฝึกในวังก็ต้อง รำสวยแน่ๆนะครับ ยิ่งสมัยก่อนยิ่งฝึกหนัก คนที่อยู่ในวังและทับรับหน้าที่เป็นผู้แสดงเนี่ยเป็นนางรำเป็นคนที่แสดงนาฏศิลป์เนี่ย ไม่ทำอย่างอื่นเลย นอกจากฝึกซ้อม เพื่อทำการแสดงเท่านั้น นะครับ ไม่ใช่สบายนะครับซ้อมทั้งวันทั้งคืน นะ ทีนี้ มาในสมัย อาณาจักรธนบุรีธนบุรีก็ มีการปรับเปลี่ยน การเล่นละเล่นอยู่นิดนิดหน่อยไม่มากเพราะว่ากรุงธนบุรีก็มีอายุอยู่แค่สิบห้าปี อาณาจักรเนี้ยนะครับ นะ ส่วนมากก็ยังยึด โครงสร้างหลักๆนะครับจาก ในจากสมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่นะครับ แต่สมัยเนี้ยมีการสร้างโรงละครเอกชน ภายนอกของ กลุ่ม คหบดีผู้มีทุนทรัพย์ในการสร้างนะครับ แล้วก็ยังมีคณะละครผู้หญิง จาก เจ้านครศรีธรรมราช นำขึ้นมาจัดแสดงในเขตพระราชฐานในพระราชสำนักด้วย นะครับ กรุงธนบุรีก็มีอายุสิบห้าปีก็ไม่มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับ ต่อไป สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยรัตนโกสินทร์มี ศิลปะการแสดงโขน เกิดขึ้น นะ ละครฟ้อนรำเจริญรุ่งเรืองมากนะครับโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สองและรัชกาลที่หก นะครับ โดยรัชกาลที่หกนะครับ ได้มีการ ได้โปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งกรมมหรสพขึ้นมา อ่าในในระบบราชการนะครับ ตั้งกรมมหรสพขึ้น แล้วต่อมาในรัชกาลที่เจ็ดก็ได้มีการ เปลี่ยนโอนย้าย ศิลปินที่อยู่ในสังกัดของกรมมหรสพทั้งหมด โอนย้ายมา อยู่ที่กรมศิลปากรเพราะว่ากรมศิลปากรถูก จัดตั้งขึ้น ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด นะครับกรมศิลป์แล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้กรมศิลปากรนะครับ นะมีหน้าที่ ดูแลทำนุบำรุงรักษาฝึกซ้อมสอนถ่ายทอดวิชาความรู้ทางด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ นะเป็นหน้าที่หลักของกรมศิลปากร และตอนนี้ ก็ มีหน้าที่เพิ่มขึ้นก็คือการเก็บรักษาวัตถุโบราณต่างๆที่ขุดค้นพบนะครับที่กรมศิลปากร มีหน้าที่จัดการเรื่องนี้นะครับ วันนี้คุณโตพูดสองเรื่องที่มาของ นาฏศิลป์และการละคร แล้วก็อธิบายเป็นยุคมานะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครเข้าไม่ได้ไม่ทันอะไรยังไงเดี๋ยวโทรจะส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่ม นะครับ อ่า โอเคนะ อ่าวันนี้คุณโตพอแค่นี้นะคุณโตมีประชุมตอน บ่ายสามครึ่งตอนนี้ บ่ายสามยี่สิบห้าแล้วนะครับ อ่าวันนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่เปิดเทอม มาโรงเรียนนะครับ อ่าสวัสดีครับ